สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยริมครับ สีขาวทิ่มสวนเข้ามา สีแดงเอาโคนขึ้นไปรับ สีขาวกินหงาย สีแดงใช้ม้ากินขึ้นไป สีขาวเปิดฉากกินก่อน ฝั่งสีแดงใช้โคน สีขาวทิ่มไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงจึงขยับม้า สีขาวดันโคนหลบเม็ด ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงจึงดันโคน สีขาวยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงเอาเรือเข้ามาผูก สีขาวยังซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวจึงเปลี่ยนมาทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสวน สีขาวกิน สีแดงครับ ใช้เบี้ยกินเบี้ยอีกตัว สีขาวกินโต้ตอบ สีขาวเอาเม็ดขึ้นผูกเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวเปิดโคน ฝั่งสีแดงจึงกิน สีขาวกิน สีแดงถามต่ออีกครั้ง สีขาวจึงกิน สีแดงใช้ม้า สีแดงถอยเม็ด สีขาวไม่แลก สีแดงเอาเม็ดเข้าไป สีขาวถอยม้า สีแดงครับทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงเอาโคนกิน สีขาวกิน สีแดงจึงได้กิน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวโยนม้าเข้าแลก สีแดงกินแลก สีขาวใช้โคน ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับ สีขาวเดินขุนบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยผูกเม็ด สีขาวจึงทิ่มโคน สีแดงกินลุก สีขาวใช้เบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวหงายลุก สีแดงหลบ สีขาวจึงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงขยับม้า สีแดงครับ ยอมเอาม้ามาแลกเบี้ย สีขาวรับแลก สีแดงใช้ขุน สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวลุกซ้ำ สีแดงถอยหนี สีขาวเอาม้าจับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงายผูกไว้กับเม็ด สีขาวขยับม้าจับเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ขุนขึ้นไปผูก สีขาวจึงขยับขุนเข้าไปช่วย ฝั่งสีแดงต้องเดินขุน สีขาวจึงได้กิน สีแดงขยับขุนขึ้นมา สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงได้แต่เดินขุน สีขาวจึงบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวกิน สีแดงทิ่มเข้าไปลุก สีขาวถอยเบี้ยหงาย ทำให้สีแดงมีตาเดิน สีขาวเดินเม็ดไปเตรียมจะปิดช่อง ฝั่งสีแดงจึงเดินมาข้างเบี้ย สีขาวใช้ขุนกัน ฝั่งสีแดงจึงเดินกลับ สีขาวใช้ม้าบีบพื้นที่ สีแดงยังไม่ยอมเข้ามุม สีขาวจึงใช้ขุนบล็อกไว้ สีแดงเดินเข้ามุม สีขาวเริ่มขยับเม็ด สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเบี้ยหงายเข้า สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงเข้ามุม สีขาวตีลุก สีแดงเดินอีกครั้ง สีขาวปิดเกม ลุก จน